อ้าวตูน เป็นไงบ้าง นายได้อยู่ห้องอะไรเหรอ
เราได้อยู่ห้องห้าว่ะ
เฮ้ยเราก็อยู่ห้อง5เหมือนกันเลย
งั้นก็ดีดิเราจะได้ไม่เหงา
โอ้โหดีเลยเพิ่งรู้ว่าเนี่ยดีใจมากเลย
แจมตอนนี้ความรักของแกเป็นไงบ้าง
ก็ความรักตอนแรกอ่ะก็หวานๆอ่ะแต่ตอนเนี้ยมันก็ทิ้งเราไป
น่าสงสารจังเลย
แต่มันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้เหมือนกับทุกคนหรอกนะ
แล้วนายล่ะเอ็ม
เราเหรอเรายังไม่เคยมีความรักเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรเลยสักวันนายก็ต้องเจอคนที่ใช่
อืมคงงั้นมั้ง
ค่ะหนูมีอะไรอยากจะบอกพี่อะคือว่าหนูชอบพี่อะค่ะพี่
พี่ขอโทษนะตอนนี้พี่ยังไม่อยากมีแฟนอะพี่ต้องเรียน
ไม่เป็นไรค่ะงั้นหนูขอเป็นน้องสาวพี่ได้ไหม
ถ้าเป็นน้องสาวก็ได้นะเพราะว่าพี่ก็อยากมีน้องสาวอยู่เหมือนกัน
เหรอคะ
น้องอย่าไปเชื่อมัน เอ็มอะมันเป็นเกย์
ดูสิหน้าตาก็ดีแต่ทำไมยังไม่มีแฟนเขาสักทีน่าคิดไหมล่ะ
ใช่มันเป็นเกย์
เอ้าเอ็มนายจะรีบไปไหนเนี่ย
เปล่าเราไม่ได้รีบไปไหนอ่ะ ขอโทษทีนะ
เออไปเถอะไปเถอะ
แจน
ว้าว
เรามีอะไรอยากจะบอก
อะไรอ่ะ
คือว่า เรา มีความรู้สึกว่าเราคิดกับแจนแบบไม่ใช่เพื่อนอะแจนจะรับได้ไหม
ไม่จริงนะเอ็ม
จริงสิ เราชอบแจนจริงๆนะ
ไม่เป็นไรนะเอ็มอย่าเสียใจเลย
เราไม่ได้เสียใจเราก็แค่ อยากจะมีเหมือนที่เขามีบ้าง เราก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆอ่ะ แล้วหนิงไม่มีบ้างเหรอ
หนิงไม่มีหรอกเอ็มมีอะไรหรือเปล่า
เปล่าหรอกเราก็ถามเฉยๆอะไม่มีอะไร
จ้ะ
ตูนเรามีเรื่องอยากจะปรึกษาเราว่าเรามีความรู้สึกดีๆให้หนิงอ่ะหนิงเป็นคนน่ารักนะ แล้วเราก็ รู้สึกว่าเราชอบหนิง
ตูนเราว่านายรักหนิงไปแล้วแหละ
เราก็คิดว่างั้นอ่ะเราก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน
ใช่อย่างที่เราคิดไว้จริงๆด้วยว่านายต้องรักหนิง
มันคงเป็นอย่างนั้นแน่เลย หนิงเรารักเธอนะเป็นแฟนกับเราได้ไหม
จะบ้าเหรอเอ็มเอ็มชอบเราจริงเหรอ
จริงสิเราอ่ะชอบเธอมาตั้งนานแล้ว
งั้นตกลงเราเป็นแฟนกับเอ็มก็ได้
มีแฟนแล้วเรา
ข้อนี้ทำยังไงอะสอนหนิงบ้าง
ข้อนี้เหรอ อ๋อเดี๋ยววันทำให้
หนิง หนิงนั่งกับใครอ่ะ
ก็เพื่อนในห้องของหนิงเขามาช่วยติวการบ้านให้หนิงทำไมหรอ
บอกว่าเพื่อนก็เพื่อนดิ ไม่เชื่อไงวะ
จะให้เชื่อได้ไงอยู่กันสองคนแถมนั่งใกล้กันสักขนาดเนี้ย
ก็แล้วแต่มึงเหอะ กูไม่ได้คิดอะไรกับหนิง เพื่อนก็เพื่อนเว้ย
เอ็มทำไมไม่เป็นคนฟังเหตุผลของคนอื่นบ้างล่ะใช้แต่อารมณ์จังเลย
ก็โมโหอ่ะรู้ป่ะ
เอ็มก็สงบสติอารมณ์ของเอ็มบ้างเถอะ แล้วค่อยมาคุยกันใหม่
ได้
ไอ้วามงทำอะไรไว้
ไม่รู้ดิทำไมเหรอ
ไอ้กูจะความจำมึงเลย
เฮ้ยหยุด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  ทำอะไรกันเนี่ย
อะไรล่ะ
เฮ้ยไปใครก็ได้ไปตามมาช่วยดิ
มีใครอะไรตรงเนี้ย มัวแล้ว ยุ่งอะไรด้วยไม่ใช่เรื่อง
เฮ้ย เฮ้ยพวกแกไปช่วยมั่งดิไปช่วยเอ็มมั่งดิไปช่วยเอ็มมั่ง เฮ้ย เฮ้ยเป็นไรมั่งอะ
เอ็มหนิงว่า เราคบกันเป็นเพื่อนดีกว่านะ
ทำไมล่ะ
ก็เพราะว่าเอ็มขี้หึงเกินไปอ่ะ หนิงอยากใช้เวลาพิสูจน์ความรักที่เอ็มมีให้หนิงอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
ได้ถ้าหนิงต้องการอย่างนั้นนะเอ็มจะพิสูจน์ให้ดู ว่าเอ็มมารักหนิงแค่ไหน
เดี๋ยวหนิงจะคอยดูแล้วกัน
หนิงเราเป็นเพื่อนกันเถอะนะ
ได้จ้ะเดี๋ยวเราจะเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
ให้มันได้อย่างนี้สิ เฮ้ยเราจะได้กลับเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมเราจะได้ตั้งใจเรียนหนังสือต่อไป
ใช่เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
เราว่านะสักวันน่ะ เราก็ต้องเจอกับคนที่ใช่แล้วก็รักจริง เรื่องความรักมันอาจจะเป็น เรื่องของคนสองคนมันต้องใช้เวลาในการพิสูจน์
ใช่ พวกเราอย่าลืมนะว่าตอนนี้เรามีหน้าที่ตั้งใจเรียนเราจะต้อง ตั้งใจเรียนให้ดีที่สุด
เรื่องความรักอะเป็นรอง ความรักต้องใช้เวลาพิสูจน์ตัวบุคคล ไม่ใช่คบกันไปแป๊บเดียวก็เลิกจริงปะ
เรื่องเรียนน่ะต้องมาก่อนอยู่แล้ว มันเป็นตัววัดคุณภาพของพวกเราเว้ย
จริงๆแหละ งั้นพวกเราก็จะเป็นเพื่อนกันตลอดไปเนาะ
เราทั้งสี่คนจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
เพื่อนคนหนึ่งแอบรักเธอ เก็บงำความลับนั้น
รู้ไหมว่าโมโหอ่ะ
เอ็งก็สตก
โหยแกกินตลอดเลยแต่ก็อ้วนหรอก
หลดแล้วอ่ะ ด้วยกลัวจะเสียใจ จะเสียเธอ ปิดบังอยู่ตั้งนาน และมันอัดอั้นใจ ยิ่งเราใกล้ชิดกันยิ่งหวั่นไหวเธอสบตากลับหลบตาเธออยู่เรื่อยไป